โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปิดใช้งาน Uncrafting Table นะครับ ซึ่งถ้าใครที่เล่น mod Cisco Adventure RPG มาจนถึงสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาตรงที่ไม่สามารถ craft Uncrafting Table ได้นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีแก้นะครับ อย่างแรกนะครับก็เปิดไฟล์ที่มี mod ของเรานะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือถ้าเป็นของ TL เนี่ยก็คือต้องกดตรงนี้ครับ เข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็เวอร์ชันแล้วก็เลือกModpack ที่เราเล่นนะครับ มันจะชื่อเหมือนกับอันตรงนี้นะครับ ส่วนในของ CurseForge เนี่ยถ้าใครเป็น ID แท้นะครับ ก็คือกดเข้าไปใน mod ที่เราต้องการ แต่ว่าผมไม่ได้ลงใน CurseForge ไว้ แต่ว่าสมมติแล้วกัน สมมติเป็น mod นี้ก็กดจุดเข้าไปแล้วก็จุดขวานี้แล้วก็ open folder นะครับก็จะเข้ามาที่โฟลเดอร์ของมัน หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยของผมเป็นอันนี้ก็เข้าไปที่ config ครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนหาชื่อว่า Twilight นะครับ ชื่อว่า Twilight Forest แล้วก็เลือก Twilight Forest Common นะครับ Twilight Forest Common โอเค แล้วก็กดเปิดขึ้นมานะครับ จะเปิดด้วย Notepad หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น Text Editor ที่สามารถแก้ไขข้อความได้สมมติผมเปิดด้วยอันนี้แล้วกัน Notepad บวกบวกแล้วก็กด Ctrl F นะครับ เพื่อ search หาข้อความนะครับเราหาไปว่า disable uncrafting ก็จะถึงบรรทัดนี้นะครับ กดไปเลยครับ enter enter จนมาเจออันนี้ครับ เปลี่ยนให้อันนี้เนี่ย ตอนนี้มันถูก disable หรือว่าปิดใช้งานอยู่นะครับ ก็ปรับให้เป็น false เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ แล้วก็ save แล้วก็ปิด แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่าแก้ไขอีกไฟล์นะครับ ชื่อ item i หา item obliterator นี่นะครับ แต่ว่าแก้ไขไฟล์นี้ครับ item obliterator มันจะมี 2 ไฟล์ก็คือไฟล์ json 5 กับไฟล์ json ธรรมดานะครับ แก้ไฟล์ json ธรรมดาซึ่งในบรรทัดแรกเนี่ยก็จะมี blacklist item นะครับ เขียนติดอยู่ โดยที่เราก็เลื่อนไปครับ หาคำว่า crafting uncrafting table นะครับ Twilight forest uncrafting table ก็ลบออก แล้วคอมมาออก แล้วก็ save แล้วก็ปิดไปครับ เท่านี้ทุกคนก็สามารถ craft uncrafting table ได้ครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ หลังจากที่กลับเข้ามาในเกมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลอง craft ไปดูนะครับ อย่างแรกก็คือเอากล่อง craft มารอบนะครับ แล้วก็เอา Maze Map Focus ที่สามารถให้หาได้ใน Biome Twilight นะครับ สามารถไปเปิดวิกิได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์วิกิของไอ้ mod Cisco ไว้ด้านล่างนะครับ นี่ก็จะ craft ได้แล้วครับ Uncrafting Table แล้วก็วาง แล้วก็มันจะขึ้นว่า uncrafting is disabled via config นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันสามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือ ผมเอา สมมติว่าเอากล่อง craft ไปกัน ไปวางอันนี้ มันก็จะ ไหลไปเรื่อยนะครับ สมมติว่าจะเอา plank ออกมานะครับ ก็ คลิกคลิกคลิกเรียบร้อยครับ ได้แล้ว สำหรับคนก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ